ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet Warantorn
และวันนี้ครับผมช่องของเราก็มีเครื่องรางของขลังพระดีๆพระโดนๆมาแนะนำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบอีกเช่นเคยนะครับอีกทั้งยังสอดแทรกเกร็ดความรู้และท่านนั้นสามารถที่จะหาซื้อหาเช่าบูชาได้จากช่องของเราเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระไพรีพินาศครับ พระไพรีพินาศนับตั้งแต่สมเด็จพระเจ้ามงกุฎทรงผนวดเป็นต้นมาได้มีผู้ไม่หวังดีกลั่นแกล้งต่างๆนานาโดยเฉพาะเจตนาที่จะไม่ให้ได้รับราชสมบัติที่เห็นชัดเจนก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยใกล้จะเสด็จสวรรคตมีผู้ไปทูลอ้างรับสั่งให้ไปเฝ้าเมื่อเสด็จไปก็ถูกกักบริเวณให้อยู่ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามถึงเจ็ดวันผู้ที่ต้องสงสัยว่าเป็นคนวางแผนก็คือกรมหลวงรักรณเรศซึ่งทำตัวเป็นใหญ่เป็นโตกีดกันไม่ให้สมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎได้ราชสมบัติท่านผู้นี้เคยแกล้งพระธรรมยุทธ์ที่เข้าไปรับบาตรในวังโดยแกล้งเอาข้าวร้อนใส่บาตรซึ่งบาตรเหล็กเมื่อถูกของร้อนก็จะร้อนไปด้วยพระท่านทนความร้อนไม่ได้ก็เลยต้องโยนบาตรทิ้งและกรมหลวงรักรณเรศเป็นคนมักใหญ่ไฟสูงจนถึงขั้นคิดที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินเสียเองถ้ารัชกาลที่สามสวรรคตทั้งยังเคยเจรจามั่นหมายไว้ว่าถ้ามีวาสนาใหญ่โตจะมีสิทธิ์ขาดในแผ่นดินแล้วก็จะทำลายล้างสิ่งที่สมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎทำไว้ให้หมดสิ้น เผอิญมีผู้ทำฎีกากล่าวโทษกรมหลวงรักรณเรศด้วยข้อหาร้ายแรงหลายเรื่องโปรดให้ชำระมีความผิดฉกรรจ์จึงโปรดให้ลงพระราชอาญาแล้วให้สำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด กล่าวกันว่าในเวลาใกล้เคียงกับที่กรมหลวงรักรณเรศถูกสำเร็จโทษนั้นมีคนอัญเชิญพระพุทธรูปศิลาแบบมหายานปางนั่งประทานอภัยมาถวายสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎที่วัดบวรนิเวศวิหารจึงโปรดถวายพระนามว่าพระไพรีพินาศเป็นนิมิตหมายว่าหมดศัตรูแล้วต่อมาเมื่อเสวยราชสมบัติได้ประมาณสองปีคือปีพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยเก้าสิบหก ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ผ่องพ้นภัยรี เนื่องจากหลุดพ้นจากการเบียดเบียนจากศัตรู เป็นงานใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ด้วยเหตุนี้จึงนับถือกันว่า พระไพรีพินาศนั้นเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อาจดลบันดาลให้ศัตรูพ่ายแพ้ไปในที่สุดนั่นเองครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือที่มาของพระไพรีพินาศครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อสั่งบูชา พระไพรีพินาศแล้วแล้วก็ ร้านของเราก็มีให้เลือกมากมายหลายรูปแบบ ซึ่งท่านนั้นนะครับสามารถที่จะคลิกไปอ่านได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้คลิป หรือท่านนั้นสามารถที่จะติดต่อกับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านนั้นยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของเราที่มีสินค้าให้ท่านเลือกอีกมากมายหลายชนิดเลยทีเดียว และวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ